จังหวัดสมุทรสาครเป็นจังหวัดในเขตภาคกลางตอนล่าง อยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ 35 กิโลเมตร มีพื้นที่การปกครอง 3 อำเภอ 40 ตำบล 288 หมู่บ้าน ได้แก่อำเภอเมืองสมุทรสาคร อำเภอกระทุ่มแบน และอำเภอบ้านแพ้ว ประชาชนจังหวัดสมุทรสาครมีศักยภาพทางธุรกิจสูง มีรายได้ติดอันดับ1ใน 10 ของประเทศ สภาพพื้นที่และอาชีพส่วนใหญ่สอดคล้องกับคำขวัญจังหวัดสมุทรสาครที่ว่า เมืองประมง ดงโรงงาน ลานเกษตร เขตประวัติศาสตร์ เมืองประมงหมายถึงอำเภอเมืองสมุทรสาคร ซึ่งมีพื้นที่ส่วนใหญ่ติดอ่าวไทย ประกอบอาชีพทำการประมงและอาหารทะเลแปรรูป นับเป็นเมืองประมงครบวงจรที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ ดงโรงงาน จังหวัดสมุทรสาครมีโรงงานกว่า 5,000 โรง อยู่ในพื้นที่อำเภอกระทุ่มแบนและอำเภอเมือง ลานเกษตร พื้นที่ของอำเภอบ้านแพ้วอุดมไปด้วยพืชผักผลไม้และไม้ดอก ทั้งเพื่อการส่งออกและบริโภคภายในประเทศ เขตประวัติศาสตร์ ศาลพันท้ายนรสิงห์และท่าฉลอม สุขาภิบาลแห่งแรกของประเทศไทย กระทรวงมหาดไทยและกรมการพัฒนาชุมชน มีนโยบายขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ระดับหมู่บ้านและครัวเรือน โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสมุทรสาคร ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาปฏิบัติในพื้นที่ นำแนวทางวิธีการของกรมการพัฒนาชุมชน มาดำเนินกิจกรรมหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2552 ถึงปัจจุบัน ในหมู่บ้านเป้าหมายจำนวน 19 หมู่บ้าน ตามสภาพพื้นที่การประกอบอาชีพ วิถีชีวิตที่หลากหลายและแตกต่างกัน อำเภอเมืองสมุทรสาคร 7 หมู่บ้าน อำเภอกระทุ่มแบน 6 หมู่บ้าน และอำเภอบ้านแพ้ว 6 หมู่บ้าน หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบอยู่ดีกินดี บ้านบางพลีหมู่ที่ 9 ตำบลบางโทรัต อำเภอเมืองสมุทรสาคร เป็นหมู่บ้านที่อยู่ติดขอบชายแดนของอำเภอ คนในหมู่บ้านประกอบอาชีพประมงน้ำกร่อย แม่บ้านและเยาวชนมีอาชีพรับจ้างในโรงงานอุตสาหกรรมในพื้นที่ตำบลใกล้เคียง ในอดีตชาวบ้านบางพลีมีวิถีชีวิตแบบต่างคนต่างอยู่ ขาดความร่วมมือในกิจกรรมสาธารณะ ขาดการจัดการสภาพแวดล้อมที่ดี โดยเฉพาะปัญหาเรื่องขยะ น้ำเสีย และมลภาวะทางอากาศ ปัจจุบันปัญหาต่างๆเหล่านี้ได้ทุเลาเบาบางลง หลังจากการได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นแนวทางในการปฏิบัติ จึงเป็นการเปลี่ยนแปลงของราษฎรบ้านบางพลีอย่างแท้จริง จากกระบวนการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ได้จุดประกายให้กับชาวบ้านบางพลี เกิดพลังในการบริหารจัดการชุมชนร่วมกัน มีการให้ความรู้และรณรงค์สร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สำรวจหนี้สินในหมู่บ้าน จัดทำบัญชีรับจ่ายครัวเรือน ส่งเสริมอาชีพเพิ่มรายได้เสริมให้ชุมชน ทำให้ปัจจุบัน ชาวบ้านบางพลีมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ชุมชนปลอดยาเสพติด ชาวบ้านมีจิตสำนึกรักชุมชน สิ่งที่สำคัญยิ่งคือ เด็กและเยาวชนรักถิ่นฐานบ้านเกิดของตนเอง ปัจจัยความสำเร็จ หมู่บ้านได้แบ่งการปกครองออกเป็นคุ้มบ้าน มีประธานคุ้มเป็นผู้ดูแลจัดการครัวเรือนในคุ้ม ฟื้นฟูการลงแขกทำงาน สร้างความผูกพัน ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน มีการจัดเวทีประชาคมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อเป็นเครื่องมือในการพัฒนาหมู่บ้าน บ้านบางพลีเริ่มต้นจากศูนย์ แต่ด้วยความเสียสละของผู้นำในพื้นที่ ที่อุทิศแรงกายแรงใจ อย่างเต็มกำลังความสามารถ เพื่อชุมชนอย่างแท้จริง ซึ่งแตกต่างจากผู้นำในเขตเมืองโดยทั่วไป ชาวบ้านแต่ก่อนต่างคนต่างอยู่ พร้อมใจกันหันมาร่วมกันพัฒนาหมู่บ้าน และทำอย่างสม่ำเสมอ โดยยึดความพอเพียงเป็นที่ตั้ง มีชาวบ้านที่เป็นแบบอย่างที่ดี มอบที่ดินเป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ให้ได้ใช้ประโยชน์ร่วมกัน จุดเล็กๆนี้ได้ก่อเกิดวิธีคิดให้กับชาวบ้านบางพลี รู้จักคำว่าเสียสละเพื่อส่วนรวม หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบบ้านรางน้ำใส หมู่ที่ 5 ตำบลสวนหลวง อำเภอกระทุ่มแบน มีครัวเรือนทั้งสิ้น 2,946 ครัวเรือน พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นอาคารพาณิชย์ บ้านจัดสรร คอนโด และโรงงานอุตสาหกรรม ครัวเรือน85%มีอาชีพรับจ้างในโรงงาน บ้านรางน้ำใสเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบอยู่ดีกินดี อำเภอกระทุ่มแบนปี 2557 เป็นหมู่บ้านที่ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปฏิบัติแล้วประสบผลสำเร็จ สามารถเป็นแบบอย่างให้กับหมู่บ้านเขตเมืองซึ่งกำลังขยายตัวเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ปัจจัยที่ทำให้บ้านรางน้ำใสประสบผลสำเร็จคือ การบูรณาการการทำงานขับเคลื่อนงานเศรษฐกิจพอเพียง ระหว่างหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน เช่น การรับการสนับสนุนงบประมาณในการฝึกอบรม และศึกษาดูงานจากนายกเทศมนตรีตำบลสวนหลวง ซึ่งเล็งเห็นความสำคัญของเศรษฐกิจพอเพียงในชุมชน และผลักดันให้ทุกหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง สร้างแกนนำสตรีทุกหมู่บ้าน เป็นแกนหลักในการส่งเสริมทักษะอาชีพ ส่งเสริมการตลาดและแหล่งท่องเที่ยว การผนึกกำลังของผู้นำท้องที่และผู้นำท้องถิ่นในเขตเทศบาลทั้ง 14 ชุมชน ทำให้ผู้นำการพัฒนาเพิ่มมากขึ้น ใช้แกนนำกลุ่มของบ้านเอื้ออาทรเช่น กลุ่มผู้สูงอายุ กลุ่มออกกำลังกาย กลุ่มเยาวชนต่อต้านยาเสพติด ร่วมขับเคลื่อนหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง และการนำวัสดุเหลือใช้มาดัดแปลงเป็นภาชนะเพื่อปลูกพืชผักสวนครัวในพื้นที่จำกัด นอกจากนั้นยังมีการใช้แปลงรวมสาธิตเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งทุกคนมีสิทธิ์จับจองพื้นที่ มีส่วนร่วมในการปลูกดูแลและรับผลประโยชน์ร่วมกัน หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบบ้านปลายคลองเจ็ดริ้ว หมู่ที่ 1 ตำบลเจ็ดริ้ว อำเภอบ้านแพ้ว พื้นเพเดิมเป็นคนไทยเชื้อสายรามัญ ภาษารามัญเป็นภาษาพูด มีวิถีชีวิตอยู่ด้วยกันแบบเครือญาติ มีความเอื้ออาทร ช่วยเหลือเกื้อกูล รักใคร่สามัคคีซึ่งกันและกัน มีขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีงาม โดยมีวัดเจ็ดริ้วเป็นศูนย์กลาง ครัวเรือนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ทั้งการเพาะปลูกผักผลไม้ และเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืด ทั้งในเชิงธุรกิจและบริโภคในครัวเรือน การประกอบอาชีพเกษตรกรมักประสบปัญหาในเรื่องต้นทุนการผลิต ทั้งค่าปุ๋ย ยาฆ่าแมลง ค่าจ้างแรงงานที่มีแนวโน้มสูงขึ้น รวมทั้งราคาผลผลิตที่ไม่สามารถกำหนดราคาเองได้ หลังจากหมู่บ้านได้เรียนรู้และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปฏิบัติทำให้ครัวเรือนได้ปรับเปลี่ยนทัศนคติในการดำรงชีวิต โดยหันมาใช้ปุ๋ยอินทรีย์ สารชีวภาพทดแทนกันมากขึ้น การรักษาสภาพแวดล้อมและธรรมชาติ ซึ่งทำให้ครัวเรือนเกิดภูมิต้านทานต่อสภาพสังคมและเศรษฐกิจได้ดียิ่งขึ้น ปัจจุบันบ้านปลายคลองเจ็ดริ้วมีกลุ่มองค์กรต่างๆ ร่วมขับเคลื่อนกิจกรรมในชุมชน ภายใต้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง รวมทั้งได้จัดตั้งศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบตำบลเจ็ดริ้ว ประกอบด้วยกิจกรรมที่แสดงถึงการน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ตามวิถีไทยรามัญ โดยมีผู้สนใจเข้าเยี่ยมชมและศึกษาดูงานจำนวนมาก จุดเด่นที่นำมาพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงจนประสบผลสำเร็จคือ ใช้วัฒนธรรมประเพณีวิถีไทยรามัญ สร้างความสัมพันธ์และความร่วมมือในชุมชน บูรณาการการทำงานร่วมกันระหว่างผู้นำชุมชน แกนนำกลุ่มองค์กรเครือข่าย โรงเรียน วัด อบต.และภาคีการพัฒนาทั้งระดับตำบลและอำเภอ มีทีมงานที่ดี ใช้หลักการมีส่วนร่วมในทุกระดับทุกภาคส่วน โดยมุ่งเน้นเป้าหมายร่วมกัน มีกองทุนในชุมชนที่เข้มแข็ง เช่น กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี กองทุนหมู่บ้าน สนับสนุนกิจกรรมของชุมชน แผนการขับเคลื่อนขยายผลหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงปี 2558 เป็นบ้านพี่สอนน้อง ขยายผลตามแนวทางและงบประมาณกรมการพัฒนาชุมชนประจำปี 2558 บูรณาการหมู่บ้านเป้าหมาย โดยดำเนินการตามแผนยุทธศาสตร์และการพัฒนาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปี 2557 ถึง 2560 ตามนโยบายคณะรักษาความสงบแห่งชาติ และเผยแพร่หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย